เชนณัฐวัฒน์เก็บตกงานแต่งช็อตนี้ขอลงแยกเพราะจากนี้ไม่มีอีกแล้ว ผ่านพ้นไปอย่างชื่นมื่นเลยทีเดียวสำหรับพิธีมงคลสมรสของคู่รักคนดังเชนณัฐวัฒน์กับแฟนสาวแพรพิไลลำพาที่ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม แบบเรียบง่ายแต่อบอุ่น และอบอวลไปด้วยความรักของทั้งคู่ตลอดทั้งงาน ล่าสุดเชนณัฐวัฒน์ก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศภายในงานแบบรัวๆให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม แอทเชนณัฐวัฒน์ได้ชื่นชมและกดไลค์ไปกับความสุขของทั้งคู่ที่เอ่อล้นทะลักออกมาจนเก็บไว้ไม่อยู่ งานนี้เชนณัฐวัฒน์ยังถือโอกาสขอลงรูปแยกออกมา โดยเป็นภาพพิธีเช้าขณะที่แพรพิไลลำพา ก้มลงกราบตนอย่างสวยงาม ท่ามกลางสักขีพยานที่ล้อมรอบด้วยความรัก ทางนี้เจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า ภาพนี้ขอลงแยก เพราะคงไม่มีอีกแล้ว หลังจากนี้ไม่ว่าแพรจะถูกหรือแพรจะผิด เชนจะเป็นคนก้มทำความเคารพสวยๆเองครับ รักที่สุดคุณภรรยา ขอขอบคุณภาพเชนณัฐวัฒน์แพรพิไลลำพา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ